สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้มา พูดคุยต่อครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ในมหินทราตัว 75 แรงครับมหินทรานะครับเพื่อนๆนะฮะตัว 75 แรงม้าตัวนี้ทาง บริษัททางโรงงานนะเขาติดตั้งเรื่องของตัวระบบ EGR เข้ามาด้วยนะฮะในตัวเครื่องยนต์ของตัว 75 แรงครับส่วนปั๊มเชื้อเพลิงเนี่ยเขาใช้ปั๊มของบอสครับ เป็นระบบกลไกนะฮะเวลาน้ำมันหมดหรือเวลาดับเครื่องนี้เราก็ดับเครื่องในใช้เป็นแบบสายในการดึงดับครับ เครื่องยนต์ครับของมหินทราตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องยนต์4สูบนะครับ Direct เป็นแบบ Direct ครับ เครื่องยนต์ที่ผ่าน มาตรฐานครับของทางโรงงานเนี่ยเพราะว่าเขาติดตั้งระบบ EGR เข้ามาด้วยในส่วนหนึ่งครับ ถังน้ำมันนะครับของมหินทราตัวนี้เป็นถังน้ำมันที่วางอยู่บนเครื่องยนต์ครับเหมือนกับ รถ ฟอร์ดรถอะไรอย่างเงี้ยครับที่ถังน้ำมันอยู่ด้านบนอย่างนี้ครับ มีความจุอยู่ที่60 ลิตรครับก็ ฝาเปิดก็อยู่ด้านบนนะฮะส่วนด้านล่างเขาก็จะให้เป็นวาล์วน้ำมันครับเวลาที่เราจะล้างถังเลยแล้วก็สะดวกสบายครับ ระบบ EGR ในมหินทราตัว 75 แรงม้าตัวนี้ฮะ หลักๆเลยครับที่ทางมหินทราติดตั้งระบบตัวนี้ก็เพื่อจะให้เครื่องยนต์ในรุ่น 75 แรงเขาเนี่ยฮะผ่านระบบมาตรฐานนะฮะเรื่องของค่าไอเสียครับอันนี้ ก็พูดง่ายๆคือก็เรื่องของ มลพิษครับที่ปล่อยออกมาครับก็เรื่องของสภาพแวดล้อมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มหินทราให้ เขาเรียกให้ความสนใจก็คือเรื่องของสุขภาพของผู้ขับขี่นี่นะฮะเพราะว่ารถไถเราอะท่อไอเสียมันอยู่ด้านหน้าใช่ไหมฮะไอเสียออกมาปุ๊บด่านแรกเลยก็คือคนขับอะฮะเราใช้งานนี่เนี่ยที่จะโดนเรื่องของแก๊สพิษอะฮะจากไอเสียนี่นะฮะอันนี้มองในมุมข้อดีก่อนนะฮะว่าในเรื่องของข้อดีของระบบ EGR ก่อนครับ รถไถปัจจุบันนี่ฮะเรื่องของรถไถก็หลายๆหมู่บ้าน ผมว่ารถไถก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับการรับจ้างการอะไรมันจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะฮะทุกวันนี้ น่าจะเป็นการใช้งานส่วนตัวนานๆใช้ทีปีหนึ่งก็นับครั้งได้อย่างนี้ครับ เรื่องของระบบ EGR เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยผมว่ามัน ไอเสียที่เขานำมาเวียนในการจุดระเบิดใหม่มันเปอร์เซ็นต์มัน 5% 10% เองฮะมันน้อยมากเลยนะฮะ เรื่องของเอาไอเสียเก่ามาในระบบใหม่นี้ครับแล้วก็ความถี่ในการใช้งานของเราก็ เรียกได้ว่าปีหนึ่งก็นับวันได้อย่างนี้ครับผมมองเรื่องของ ระยะยาวถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรก็รถเขาก็มีเรื่องของการรับประกันด้วย อย่างนี้ครับแล้วก็ความถี่ในการใช้งานเราก็ไม่ได้ใช้งานแบบ ยาวนานอะไรมากงี้ครับผมมองว่าใช้ไป5 ปี 10 ปีเงี้ยเผลอๆไอ้ตัวคราบขมเหลาอะไรต่างๆก็คงจะยังไม่ถึงกับต้องอุดตันขนาดนั้นนะครับอันนี้คือหลายๆท่านก็อาจจะมีข้อกังวลในจุดนี้ครับ หรือถ้าเกิดท่านไหนเพื่อนอาจจะไม่เอาอะอยากจะอุดอยากจะ ปิดไปเลย EGR เงี้ยผมก็แนะนำให้ก็ใช้ไปก่อนครับ 4-5 ปีผ่านการรับประกันไปก่อนจะอุดจะอะไรก็ ตามความสะดวกเลยอันนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ ผิดหรือถูกครับก็ขึ้นอยู่กับความ ชอบขึ้นอยู่กับเจ้าของรถแต่ละท่านเลยฮะว่าจะ ไปในแนวทางไหนอย่างนี้ครับอันนี้ก็ไม่ได้มีผิดอะไรครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นบล็อกเครื่องยนต์ใหญ่นะครับ 3,800 ซีซีครับให้แรงบิดค่อนข้างที่จะเยอะฮะ306 นิวตันที่รอบ 1,300 ถือว่าเป็นเครื่องบล็อกใหญ่ ซีซีเยอะแล้วก็ให้แรงบิดสูงในรอบต่ำมากครับ เครื่องมาพร้อมกับระบบเทอร์โบครับ ประจุอากาศครับ ในส่วนของตัวถ้อยเสียของมหินทราจะอยู่ฝั่งขวานะฮะถ้าขึ้นไปนั่งบนตัวรถนะครับจุดเด่นอีกตัวหนึ่งครับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ฮะเห็นไหมครับว่าตัวอ่างเครื่องนะครับปกติเราจะเห็นเป็นอ่างเครื่องเป็นแบบปั๊ม เหล็กเป็นกระทะขึ้นรูปอย่างนี้ครับแล้วก็จุดรับน้ำหนักนะฮะ จุดรับน้ำหนักเขาจะไม่ได้ขันน็อตเข้ากับตัวอ่างน้ำมันเครื่องครับแต่มหินทรานะฮะอ่างเครื่องก็เปรียบเสมือนตัวเสื้อ เครื่องเลยครับมีรูน็อตเพื่อจะขันเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งในการรับน้ำหนักของตัวรถแทรกเตอร์เลยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีเยี่ยมเลยครับมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วอีกจุดหนึ่งครับตัวซุ้มคลัตช์นะฮะ เขาจะมีที่อัดจระบีให้ด้วยหลายๆรุ่นนะฮะหลายๆรถหลายๆรุ่นจะไม่มีจุดนี้นะฮะคลัตช์ที่มันเป็นคลัตช์คู่ครับมันจะมีตลับลูกปืนแล้วก็ปลอกเลื่อน PTO อะไรต่างๆก็ใส่ลูกปืนแล้วก็จะมีฝาปิดลูกปืนจระบีก็คือ จะไม่สามารถที่จะอัดจากภายนอกเข้าไปได้แต่มหินทราเขาให้รูอัดจระบีมาแสดงว่าสามารถที่จะอัดจระบีเข้าไปหล่อเลี้ยงลูกปืนแล้วก็ตัวปลอกเลื่อนตัว PTO ได้ครับอันนี้เยี่ยมมากเลยครับถือว่า ลด พูดง่ายคือยืดอายุการใช้งานของตัวการสึกหรอของตัวปลอกแล้วก็ตัวลูกปืนนะครับ เป็นจุดเด่นเลยครับตัวนี้ครับ โอเคเครื่องยนต์บล็อกใหญ่ 3,800 ซีซีเป็นระบบไดเรกครับ มีแรงบิด300กว่าที่รอบ 1,300 เป็นเครื่องยนต์ที่ให้แรงบิดสูงในรอบต่ำครับอันนี้คือจุดเด่นของเครื่องยนต์ตัวนี้ครับน้ำมันเครื่องตัวนี้ใช้ประมาณ13ลิตรนะครับ น้ำมันเครื่อง13ลิตรเป็นเครื่อง ก็เรียกได้ว่าบ้านๆเลยฮะให้แรงบิดสูง เป็นเครื่องบล็อกใหญ่ครับไม่มีเรื่องของระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องครับ รายละเอียดไอ้พวกเล็กๆน้อยๆจุดหมุนอะไรต่างๆเขาก็ให้ตัวหัวอัดจระบีมาแทบจะทุกจุดครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น จุดเล็กๆน้อยๆที่ ใช้งานได้จริงครับพูดง่ายคือลดการสึกหรอของโลหะที่มันเป็นจุดหมุนนะฮะครับ รถแทรกเตอร์ที่จุดไหนที่มันจุดหมุนเพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นบูชเป็นเหล็กนะฮะที่มันหมุนสีกันไปกันมาครับถ้าพวกนี้มีตัวจระบีเข้าไปหล่อเลี้ยงใช้ยาวๆครับ ในส่วนเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหญ่ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์ที่น่าเล่นก็แล้วกันครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหญ่แรงบิดสูงครับในรุ่น75แรงม้าครับ โอเคครับครั้งต่อไปเดี๋ยวเจอกันในเรื่องของระบบเกียร์การขับขี่ครับ